นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 148 การพ่ายแพ้ที่ไม่อาจยับยั้งได้ ศักยภาพของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นแข็งแกร่งถึงขีดสุดมาก ซึ่งไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าเจ้าวัตทอสโซรัสเร็กซ์และบอมเมอร์เหล่านั้นแต่อย่างใด เมื่อเห็นว่าเรือนจำในตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือ มันที่ถูกควางซางสั่งให้เฝ้ารักษาความปลอดภัยให้แก่เรือนจำก่อนหน้านั้น ก็ได้พุ่งพรวดไปข้างหน้า อีกทั้งยังข้ามไปบนกำแพงที่มีความสูงเกินกว่า 100 เมตรได้อีกด้วย จากนั้น ร่างขนาดใหญ่ของมันก็โรยตัวลงมาท่ามกลางกองทัพสัตว์ประหลาดและซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกของเรือนจำราวกับภูเขาลูกเล็กถล่มลงมาจนเกิดเสียงดังก้องขึ้น และในเวลาเดียวกัน ก็ได้เหยียบซอมบี้2ตัวและสุนัขกลายพันธุ์ที่อยู่ใต้ร่างจนเละเป็นซอสเนื้อไป แต่เนื่องจากซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กเกิดการกลายพันธุ์ ร่างกายจึงไม่มีกลิ่นอายเฉพาะขั้นสูงของเจ้าไทแรนหลงเหลืออยู่ ดังนั้นนอกเหนือจากสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ไวต่อความรู้สึกเหล่านั้นจะสัมผัสรับรู้ได้ถึงภัยอันตรายและต่างหลีกเลี่ยงการบุกโจมตีกันแล้วนั้นแต่ซอมบี้จากทั่วสารทิศที่มากขึ้นเรื่อยๆกลับพุ่งเข้ามาใส่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างบ้าคลั่งอีกด้วย แต่เนื่องจากความห่างชั้นของศักยภาพที่แตกต่างกัน กองทัพจำนวนมหาศาลก็แทบจะไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจะไม่มีผิวหนังทองแดงที่แข็งแกร่งจนยากที่จะฟันทะลุได้เหมือนกับซอมบี้หุ้มเกราะทองแดงก็ตาม แต่การป้องกันของผิวหนังและเลือดเนื้อบนร่างกาย กลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าไทแรนมาก ดังนั้น ไม่ว่าในเวลานี้จะมีซอมบี้ถลันเข้ามาหาและกัดกินอย่างบ้าคลั่งมากแค่ไหนก็ตาม สุดท้าย ก็ไม่มีทางกัดทะลุผิวหนังอันแข็งแรงของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นได้ ตรงกันข้าม ฟันของแต่ละตัวกลับแตกหักเลือดซอมบี้จำนวนมากต่างพากันไหลรินลงมาสู่พื้น ตอนนี้แหละฆ่ามันให้หมดเลย เมื่อเห็นซอมบี้ที่ถูกซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กดึงดูดเข้ามาเป็นจำนวนมากต่างพากันกัดแทะบนร่างกายของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างบ้าคลั่งราวกับมดที่กำลังแทะต้นไม้ใหญ่ยังไงอย่างนั้น ในตาของตัวลัวก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมา จากนั้นก็กราดยิงใส่เจ้าไซโครวอลเจอร์ที่บินอยู่กลางอากาศอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะหันไปตะโกนใส่ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆบนกำแพงด้วยเสียงอันดังว่า อย่าไปกลัวพลาดอาวุธในมือของพวกนายทำร้ายเจ้าดันไม่ได้ รับทราบ เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัวผู้รอดชีวิตบนกำแพงต่างก็ทยอยกันตอบโต้จากนั้นก็กราดยิงใส่ซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาใส่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กอย่างบ้าคลั่ง ในช่วงเวลานี้ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กได้ดึงดูดความเกลียดชังของซอมบี้เหล่านี้ไว้ ราวกับเป็นตัวรับ damage ในเกมยังไงอย่างนั้น ส่งผลให้ผู้รอดชีวิตเหล่านี้วางใจที่จะยิงส่งๆออกไป ภายใต้การกราดยิงอย่างบ้าคลั่งของพวกเขา ร่างที่เต็มไปด้วยเลือดของซอมบี้เหล่านั้นก็ต่างพากันทยอยล้มลงไปกองกับพื้น ถึงแม้ว่าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจะถูกปกคลุมด้วยกระสุนจำนวนไม่น้อยก็ตาม แต่ก็เป็นดั่งที่ตัวลั่วพูดไว้ว่า อาวุธจากปากกระบอกปืนเหล่านี้ไม่สามารถทำร้ายผิวหนังของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กตัวนี้ได้ ถึงจะกราดยิงใส่มากแค่ไหนก็ไม่สร้างผลกระทบใดๆให้แก่มันได้แต่อย่างใด เมื่อเป็นแบบนี้ กองศพภายนอกกำแพงของเรือนจำก็ยิ่งสะสมจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้แมวกลายพันธุ์สุนัขกลายพันธุ์และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ชนิดอื่นกระโดดขึ้นไปบนกองศพที่สูงตระหง่านเหล่านี้เพื่อพุ่งไปบนกำแพงจนสร้างความหวาดกลัวและการบาดเจ็บล้มตายให้แก่ผู้รอดชีวิตบนกำแพงเหล่านั้นเป็นจำนวนมาก ต้องหาทางจัดการศพเหล่านี้ก่อน เมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านั้นเริ่มถือโอกาสใช้กองศพพุ่งขึ้นมาบนกำแพง ในตาของตัวลั่วก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันใด แต่ปัญหาก็คือ ในเวลานี้พวกเขาไม่มีวิธีการจัดการศพเหล่านี้ได้ แม้กระทั่งจะเผาศพเหล่านี้เขาก็ยังไม่กล้ามากพอ ไม่อย่างนั้นในกรณีที่ซากศพเหล่านี้ถูกเผาขึ้นมา เกรงว่ายังไม่ทันที่ศพจะถูกเผาหมดแต่อย่างใด ผู้รอดชีวิตที่อยู่บนกำแพงคงจะถูกเผาตายไปด้วยอุณหภูมิที่สูงเกินไปเป็นแน่ ฮูยา ช่วงเวลาที่สำคัญนี้ ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กได้ยืนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเห็นเขาส่งเสียงคำรามพิสดารออกมา ความชั่วร้ายผีดิบที่ปกคลุมอยู่บนตัวของเขาก็ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นก็กระจายตัวออกทั่วสารทิศอย่างรวดเร็ว ภายใต้การปกคลุมของความชั่วร้ายผีดิบนี้ ซอมบี้และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็เริ่มเหี่ยวแห้งเน่าเปื่อยและสุดท้ายกลายเป็นน้ำหนองซึมสู่พื้นดินมลายหายไป กองศพที่กองทับกันเป็นวงกว้างก็ได้ถูกทำลายไปหมดสิ้นอย่างรวดเร็ว แต่นี่เป็นเพียงแค่การรักษาที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุเวลาสงครามที่ยืดเยื้อออกไป สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และซอมบี้ต่างพากันตีวงล้อมเข้ามาในระยะ10 เมตรรอบๆเรือนจำมากขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้สถานการณ์นี้ถึงแม้ว่าความชั่วร้ายผีดิบของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กจะกัดกร่อนออกไปอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่ก็แค่ไม่ทำให้ศพเหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ในตอนนี้เขาสนใจแค่เพียงกำแพงล้อมเพียงด้านเดียวเท่านั้น ส่วนกำแพงอีก3ด้านยังคงอยู่สภาวะคับขัน ดังนั้น จูเก๋อโยลงและคนอื่นๆก็ทำได้เพียงแค่แบ่งกำลังทหารไปรักษาการอีกด้านหนึ่งของกำแพง แต่เมื่อเป็นแบบนี้ ศัตรูที่พุ่งมาทางกำแพงในเวลานี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งตัวที่สามารถพุ่งมายังกำแพงได้ก็เพิ่มความเร็วมากขึ้นอีกด้วย เจ้าลิกเกอร์ที่เคลื่อนไหวอย่างปราดเปรียว แมวกลายพันธุ์ สุนัขกลายพันธุ์ จนกระทั่งสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ประเภทสุนัขจิ้งจอก หากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เข้าใกล้ผู้รอดชีวิตนั่นก็เท่ากับว่าเป็นฝันร้ายชัดๆดังนั้น หลังจากที่พวกมันทะลักขึ้นมาบนกำแพงอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแล้ว ความตายบนกำแพงก็เริ่มค่อยๆขยายเป็นวงกว้างขึ้น กองกำลังที่รักษาการไว้ก็ตกอยู่ในสภาวะพังทลายหนีกระเจิดกระเจิงใหม่อีกครั้ง เมื่อเป็นแบบนี้ หลังจากทำสงครามนานกว่า2 ชั่วโมง ผู้รอดชีวิตที่ตายลงอยู่บนกำแพงก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 30% ถึงแม้ว่าจะเป็นทหารปกติก็ตาม แต่หลังจากที่อัตราการเสียชีวิตเกินขีดจำกัด ทหารก็ล้วนตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนี้ไม่มีหนทางในการหลบหนีออกไปแล้วก็ พวกเขาก็คงจบเห่ไปนานแล้ว แต่ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานผู้รอดชีวิตเหล่านี้ก็คงจะสูญสิ้นตายไปจนหมดแน่ ถึงตอนนั้นสถานการณ์ก็ไม่อาจจะสามารถควบคุมได้อีกต่อไป เวลานี้ต่อให้มีซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่มีศักยภาพแข็งแกร่งก็ทำได้เพียงแค่ปกป้องตัวเองแต่ไม่สามารถปกป้องได้ทั้งเรือนจำนี่ยังไม่ทันถึง6 ชั่วโมงก็ต้านไว้ไม่อยู่แล้วเหรอ เมื่อเวลาผ่านไปก็เห็นว่าสีของท้องฟ้ายิ่งมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ สีหน้าของตัวลัวก็แสดงออกมาอย่างยากที่จะพรรณนาออกมาได้ ตั้งแต่ที่พวกเขาโจมตีเข้ามาในเรือนจำจนฆ่าพี่ใหญ่ลงได้ และจนกระทั่งกองทัพซอมบี้และสัตว์ประหลาดทะลักเข้ามาก็ร่วมเกือบ6 ชั่วโมงแล้ว ส่วนสีท้องฟ้าในตอนนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งมืดลงมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นสิ่งที่ไม่เอื้ออำนวยต่อผู้รอดชีวิตยิ่งกว่าสิ่งใด เพราะในกรณีที่ตกอยู่ภายในความมืดมิด ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะได้รับผลกระทบในการยิงแล้ว อีกทั้ง ก็ยังยากที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกหวาดกลัวและหวาดระแวงที่เกิดขึ้นภายในใจได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จำนวนมากก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมีชีวิตในกลางคืนทั้งนั้น ดังนั้น หลังจากเข้าสู่เวลากลางคืน สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งและน่ากลัวมากยิ่งขึ้น กฎเกณฑ์นี้จะดำเนินการยาวนานไปตลอดทั้งคืน และในเวลาเดียวกัน ก็จะถูกความตายกลืนกินไปทั้งคืน ที่จริงมันก็ไม่ได้หรอก เพียงแค่ปล่อยคนเหล่านี้ไปซะ ตัวลัวที่เป็นนักฆ่ามาตั้งแต่กำเนิดที่แทบจะมองเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยมาก ดังนั้นในเมื่อดูท่าไม่ดีเขาก็เริ่มเตรียมการทางหนีทีไล่ไว้ จากนั้น ก็หันไปพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมกับไปหลี่หมิงอยู่ที่อยู่ข้างกายว่า ถ้ากำแพงเสียการควบคุม เราก็ต้องบอกคนอื่นให้พาตัวอย่างและข้อมูลเกี่ยวกับเซรุ่มไวรัสบุกทะลวงออกไป เฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไง ในฐานะที่เป็นทหาร ไปหลี่หมิงอยู่ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของตัวลัวเมื่อได้ยินคำพูดของตัวลัว เขาก็แทบจะโต้แย้งในทันทีว่า ในฐานะที่เป็นทหารคนหนึ่งฉันไม่มีทางปล่อยพวกเขาออกไปโดยเด็ดขาด งั้นนายก็ตายอยู่ที่นี่กับพวกเขาเหอะ ตัวลัวยิ้มอย่างเย็นชาออกมา แน่นอน ถ้านายยอมเราก็จะสู้ตายอยู่ที่นี่กับพวกนายด้วย แต่นายต้องคิดดีๆนะว่าจำนวนผู้รอดชีวิตกว่าพันคนที่อยู่ในเรือนจำแห่งนี้ยังสำคัญมาก และคนกว่าล้านคนที่อยู่ด้านนอกเรือนจำนั่นก็สำคัญยิ่งกว่าเช่นกัน เมื่อพูดถึงตรงนี้แววตาของตัวลัวก็แปลเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้น ถ้าเราตายที่นี่ แล้วเซรุ่มไวรัสล่ะจะทำยังไง ถึงตอนนั้นพวกนายต้องไปฉันอยู่เอง ไปหลี่หมิงอยู่ย่อมรู้ถึงความสำคัญของเซรุ่มไวรัส แต่เขายังหายใจเข้าลึกๆกัดฟันแล้วพูดว่า ในฐานะที่เป็นทหารของเมืองเทียนเฉา ฉันไม่มีทางทิ้งพวกเขาไว้แน่นอน เฮ้ยแม่งเอ้ย ถ้านายคิดว่านายไม่ไปเจ้าโง่ฮวางซางจะทิ้งนายแล้วหนีไปอย่างนั้นเหรอ เมื่อเห็นท่าทางดื้อรั้นของไปหลี่หมิงอยู่ตัวลัวก็อดปวดหัวขึ้นมาไม่ได้ ในฐานะที่เป็นนักฆ่าอันดับต้นๆคนหนึ่ง การมองคนเป็นความสามารถที่จำเป็นต้องมีในสายอาชีพ ดังนั้น ในการคบค้าสมาคมในเวลานี้ เขาย่อมมองควางซางออก รู้ว่าเจ้านี่ที่ดูเหมือนเลือดเย็นและหยิ่งผยอง แต่กลับเป็นคนเลือดร้อนละอุในความเป็นจริงมาก ดังนั้นถึงรู้ว่าควางซางไม่มีทางปล่อยให้ไปหลี่หมิงอยู่สู้แล้วตัวเองหนีไปอย่างแน่นอน คิดว่าถึงตอนนั้นตัวเองจะวิ่งหนีไปอย่างนั้นเหรอ แต่ เมื่อมองไปทางแววตาของไปหลี่หมิงอยู่และพรรคพวกที่ยังคงแสดงออกว่าจะต่อสู้อย่างสุดชีวิต แล้วก็ยังมีคลังเก็บสินค้าที่มีเสียงระเบิดขึ้นมาเป็นครั้งคราวอีก ตัวลัวจึงอดด่าทอออกมาเงียบๆไม่ได้ เวรเอ้ย ข้าต้องถูกหมอนั่นแพร่เชื้อใส่แง่ๆเฮ้ยช่างเหอะ เพียงแค่เดินก้าวหนึ่งเฝ้าระวังข้างหนึ่ง หากเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านั้นตัวลัวคงหนีไปแล้ว แต่หลังจากมีประสบการณ์ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ในวันสิ้นโลกมาหลายครั้ง นักฆ่าที่เคยโดดเดี่ยวที่เกิดความรู้สึกชอบคนที่มีความเชื่อมั่นเช่นนี้โดยไม่รู้ตัว สำหรับคนที่แทบจะไม่เข้าใจความรู้สึกเชื่อมั่นแบบนี้มาก่อน บางที ความรู้สึกนี้สำคัญมากกว่าชีวิตก็เป็นได้ ดังนั้นวินาทีต่อจากนั้นตัวลัวกัดฟันกรอดและไม่พูดมากความนอกจากกราดยิงปืนกลออกไปอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ที่เลวร้ายไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หลังจากที่เวลาการต่อสู้ยืดเยื้อมาเป็นเวลานาน การบาดเจ็บล้มตายบนกำแพงก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผู้รอดชีวิตก็เริ่มตกอยู่ในสถานการณ์หลบหนีอีกครั้ง เมื่อรู้ชัดๆว่าภายใต้สถานการณ์นี้ไม่มีทางให้หนีอีกแล้วแต่ก็ยังจะหลบหนี ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าผู้รอดชีวิตเหล่านี้ไม่มีเหลือความหวังใดๆอีกแล้ว ดังนั้น จึงไม่มีความหวังที่จะชนะการต่อสู้ครั้งนี้อีก ความหวังเพียงอย่างเดียวก็คือ ขอตายช้าที่สุดเท่านั้น เสียใจ แต่กลับช่วยไม่ได้ ครั้งนี้ตัวลัวก็ไม่มีทีท่าโจมตีใส่ผู้รอดชีวิตที่หนีตายเหล่านั้นอีก เพราะเขารู้เต็มอกว่ายังไงมันก็ไร้ประโยชน์ สำหรับคนที่มองไม่เห็นแม้แต่ความหวังเหล่านี้ การขู่ขวัญด้วยความตาย มันก็ใช้อะไรไม่ได้อีกด้วย แต่ทว่าในตอนที่ผู้รอดชีวิตเริ่มวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอยู่ อีกทั้งการหลบหนีแบบนี้ก็ค่อยๆขยายเป็นวงกว้างมากขึ้น จนก่อให้เกิดความผิดพลาดทันทีอยู่นั้น กลิ่นอายความเย็นที่ไม่มีที่มาที่ไป กลับระเบิดออกมาจากเรือนจำอย่างฉับพลันทำให้อุณหภูมิของเรือนจำต่ำลงติดลบไปกว่า 20-30 องศาเลยทีเดียว และในเวลาเดียวกัน เกล็ดหิมะเล็กๆก็เริ่มโปรยลงมาจากฟากฟ้า